สนุกเลย สนุกพี่เน่เขาเลย
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ
5ค่ะ 15 เมษายนนะคะ วันนี้เรามีโปรแกรมจะไปเล่นน้ำที่เมกะบางนาค่ะ แต่ว่า ตอนนี้ก็คือทำทรงผมสงกรานต์อยู่นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวตอนเช้าเราจะไปไหว้อาม่าอากงก่อนนะคะ เราจะไปซื้อดอกไม้แล้วก็ ไปไหว้อาม่าอากงที่บ้านแล้วเราค่อยไปเมกะนะคะ ทุกคน นี่เทพีสงกรานต์นะคะ สาวสกอยสงกรานต์นะคะ ตื่นมาดูการ์ตูนแต่เช้าเลยนะคะ ไม่ยอมกินข้าวด้วยใช่ไหมหลิงหลิง
กินไม่กี่คำแล้วจ๊ะ
กินไปกี่คำแล้วจ๊ะ
ก็เหลืออีกสองคำ
อันนี้ทรงผมวันนี้คือเนเน่เขาเลือกเองนะคะ ทุกคนค่ะ เนเน่เขาเลือกทรงผมของเขาเองใช่ไหมลูก
กิน
จะไปไหน
กับข้าวด้วยลูก
กินกับข้าวด้วย นั่งดีๆช่วยหลิง โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้กันที่ตลาดนะคะโอเค
จะเตรียมตัวให้เรียบร้อยก่อนไป
ไป นี่นะคะกำลังมัดผมให้ตัวเล็กอยู่นะคะ เออฉันใส่ไปในนั้นหรือเปล่าวะ เห็นอยู่เมื่อเช้านี่แหละ หาดูในถุงแล้วล่ะ นี่นะคะ อันนี้กำลังจะทำเป็น โบจุ้มพุ่มให้เขา แล้วก็เอามารวมเปียตรงคันข้างหลังนะคะ
นี่นะ
มัดรวมๆหน่อยแล้วก็ ม้วนอย่างนี้ ไปหาถุงมาใส่ของตัวเอง ผ้าเช็ดตัวเหรอ ผ้าเช็ดตัวไปเอาของมืออ๋อขอโทษขอโทษเอามาเสร็จแล้วลูก แล้วก็ทำเป็นช่ออย่างนี้นะคะ มัดเป็นช่อแบบนี้ มันก็จะเป็นช่อดอกไม้ สวยๆ นี่มันก็จะเป็นช่อแบบนี้ แล้วแม่ก็จะเปียสามธรรมดา เปียสามธรรมดา
มาเลยนะ ถึงน้ำได้
แล้วทำไมต้องถือไปสองอันนะ
ก็ข้างในเก็บเปียก
นี่ แล้วก็เปียสามธรรมดาแบบนี้นะคะ ก็จะได้เปียสามแล้วก็มัด ครีมอาบน้ำมันเล็กอ่ะ มันอยู่ในกระเป๋าเดินทางฉันอ่ะ จะได้ไปล้างตัวเลย นี่นะคะ เสร็จ เรียบร้อยนะคะทรงผมสงกรานต์ของเจเน่นะคะไหนดูข้างหน้าหน่อยสิเจเน่นั่งดีๆเฮ้ยทรงผมตามที่ request หรือเปล่า
ใช่
เอ้ยแบบนี้เลยเหรออาหมวยน้อยอาหมวยน้อยไปเล่นน้ำนะคะอันนี้ทรงผม
เดี๋ยวจะมาตรงนี้
โอเค
นี่หนู
โอเคนี่นะคะทรงผมที่เขา request มาเมื่อเช้านะคะ
แบบนี้อ่ะ
ออกไปนอกบ้านนะคะก็ ทำงานบ้านกันก่อนนะคะหน้าที่ของสองพ่อลูกเขานะคะแม่มีหน้าที่ถ่ายคลิป
ทำไมอ่ะ
ทำไมเนี่ยเอาอันเล็กใส่กระโปรงลูกมันเล็กลูกเอาอันใหญ่ใส่ไม่ได้ค่ะ แล้วป้าทำไมไม่เอาอันเล็กลงมาให้ลูก
ก็แล้วหนูก็อย่าไปแข็ง
อ่า นี่นะคะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวอย่างลูกสิ ดูสิ
ใส่ภาษาไป
ลูกใส่ชุดว่ายน้ำไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
แล้วหนูก็แบบลงทับไป
แล้วทำยังไงต่อ
แล้วก็ถอดไปปุ๊บมันก็เสร็จเลย
ถอดไปปุ๊บมันก็เฉดเลยเหรอแล้วลูกก็เล่นได้เลยเหรอ
ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค หิวอะยัง กินไป เดี๋ยวไปซื้อดอกไม้ไหว้อาม่าก่อน 9:30แล้วอะยังไม่ออกจากบ้านเลยเรา โอเค บ้านเลยนะนี่ทรงผมสงกรานต์เขานะคะเขาเลือกทรงเองเลยนะไม่รู้แบบไปได้ทรงนี้มาจากไหนคะวันนี้แบบเลือกทรงเองใช่ไหม อ๋อรีวิวสงกรานต์นะคะของเด็ก5 ขวบนะคะสงกรานต์ปีนี้นะคะไปเล่นที่เมกะบางเหนือนะคะโอเค ป้าใส่ได้หรือเปล่า ถามคำเดียว ใส่ได้หรือเปล่า ถามเจ้าของคำเดียว ถามเจ้าของคำเดียวว่ายังไงนะ จือบอ นี่ โอเคเดี๋ยวเราเก็บของเราจะไปแล้วจ้า ค่ะเอานี่อากง
ไม่โกงด้วยหนูอ่ะ
อากงด้วย ไปสิเกิดอะไร
ยอดเลยยอดเลย
จะ
ไป
ไปไหว้ด้วย
ไปด้วยเร็วจางมาไหว้ครับป้าครับป้า เร็วเร็ว
จ้า
เข้ามา
เขินอะไร
เอามาถือให้ป้าหน่อยถือให้ป้าหน่อย
ยกให้ไหว้
ถืออย่างนี้เลย
เขินเอนโซเหรอลูก
เอามา
เขินอากงอะดิ
สุขภาพแข็งแรงทั้งคู่นะครับ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
อาจารย์
แล้วขี่ป้าทำไม
กัง แล้วไปปีนทำไม
ไปขี่ป้าทำไมล่ะไอ้เจ๊
แล้วปีนทำไม
โต๊ะออกไหมโต๊ะออกไหม
ได้ไปไว้ห้องนู้น ได้ไม่เป็นไร
ได้อยู่นะ
ไม่มันเฟรมมันได้อยู่
ระวังของ กระจาย
นี่แล้วก็นั่งข้างล่าง
ไปถ่ายรูปกัน
มา
เธอก็มาก็ได้แนนอ่ะ
นี่อ่ะนี่ไง
นี่ให้สองแสบนั่งข้างบน
นี่นั่ง
นั่งไหมครับ
นั่ง
แป๊บนึงถ่ายรูป
นั่งข้างบนกับน้อง
ไหวไหมลูกไหวไหม
นั่งข้างบนกับพี่เน่
ถ่ายรูปแป๊บนึงเลยไปไหนลูก
เอามา หมดแล้วแหละ
ข้างบนจะตรงนู้นลูก
ไปไหน
ถ่ายรูปแป๊บนึง จะอะไรลูกมาถ่ายรูป
ขอ2 นาที
เอาไอ้กล้าทำด้วยเลย
ขอ2 นาที
เอา2 นาทีได้ไหมครับ
สองเครื่องเลยเหรอ
น้องขอ2 นาที
ลุงขวางแล้ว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 
ขวางอย่าขวาง กว่าจะรวมได้
จะเอากล้องสูงกว่านี้ไหม
เดี๋ยวเอากล้องพี่เนทถ่ายไม่งั้นมันจะไม่เห็นคนข้างล่าง
ไปลูกครับ
เดี๋ยวกล้องมาป้าเปิดเดี๋ยวกล้องมาป้าเปิดแม่ถ่ายวิดีโอไว้ เอนโต้หัวเราะ เอนโต้หัวเราะ
อ่ะพี่อยู่ไหนดีเอาพี่อยู่กับลูกพี่อยู่กับลูก
นั่งตรงนั้นแหละพี่
พี่อยู่กับลูกพี่อยู่กับลูก
เอามา
ใหญ่
มานี่มานี่มานี่
เอาเลยเลย
บอกอะไร
วิ่งเลยวิ่งเลย
ไปแล้ว มาแล้ว
กดแป๊บเดียวกด1 วิ 1 วิ เอาไปวิ่ง1 วิมาด้วยมาด้วยเอามาตรงกลาง
หมี
ว้าว
เห็นครบไหมนี่
เอายัง
กล้องบนไม่เห็น
ไม่
กล้องล่าง
มีบัง
เห็น กล้องล่างเห็น
กดเลย
ก็เน็ตก็เน็ตก็เน็ต
กดรัวๆ
มีบัง
อุ้ย
เดี๋ยวบังอากง
บังไหม
เดี๋ยวนะ
บังพี่บังเอโต้ดิ
เอโซ่อยู่ไหนวะ
เถ่ายไปก่อน
เอโซ่อยู่นี่
เอ็นโต้บังอากงลูก
เจ้าบังไอ้กงไม่เป็นไรอ่ะ
ได้ครบไหม พอแล้ว แล้วพออย่างน้อยก็ได้ครบ
กว่าจะจับ
อย่างน้อยก็ได้ครบอ่ะ
เดี๋ยวส่งมาให้นะ
จ้า
โอ้
หัวหัวหัว
ไป
หัว
เอโซ่ชอบเลย
จับปูใส่กระดูกของจริง
จะเข้าวงแล้ว
อ๋อชอบหมีใช่ไหม
จับปูใส่กระดูกของจริง
เหมือนตัวที่บ้านใช่ไหมลูกพี่มาไหมพี่มาไหม
โอ้บันเทิงมากไหนครับเจ๊เฮ้ย ใครอ่ะ
อะไรลูกก่อน
เอาถ่ายทีเลย
โอ้เอ็นโตตะกระโดด
ไอ้ยิ้ม เห็นเดินจำจ้ำเห็นชัดอยู่
ออกจากบ้านอาม่ามาแล้วนะคะกำลังจะไปเมกะบางนานะคะเราจองไว้ตอนรอบ 11:40
บ่ายโมง 45
บ่ายโมง 45พูดผิดบ่ายโมง 45ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป กินข้าวแล้วก็ ไปเตรียมพร้อมก่อนนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าที่กินข้าวมันจะเยอะไหมก็เดินหน้าแบบ ไปเจอกันที่เมกะนะคะแม่จะถ่ายความสนุกในเมกะมาให้ดู
อันนี้จะมาให้เราได้ดีกว่า
ตามเน่ไปเลย ตามนี่ไปเลยนะคะ จะพามาดู ที่ ความบันเทิง ที่ทุกคนจะได้พบได้เจอ ว้าว ช่วงเช้าคนน้อยอยู่เลยป้าดูดิ ช่วงเช้าไม่ค่อยมีคนนะ นี่นะคะ อันนี้คือรอบเช้าค่ะ อันนี้คือรอบเช้าค่ะ แต่เดี๋ยวเราจองไว้รอบบ่ายสองบ่ายโมง45ค่ะ นี่ อันนี้คนเดินมา walk in ป๊าป๊าเขาดูกับลูกเขา ว้าว ความบันเทิง สนุกมากค่ะ น่ามามาก ตรงนู้นอ่ะ เป็นที่ที่เน่เล่นนะตรงนู้นอ่ะ อ้าวเมื่อกี้ จัง ไปกินข้าวปะ ตื่นเต้นไปย่างมา ไปตรงนู้นอ่ะ ไปตรงที่เขาไอ้แลกบัตรอะไรนั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ มาแล้ว นี่นะคะบรรยากาศ ภายใน เนเน่มาเล่นนะคะ ทุกคนรอเน่ก่อน แอบส่อง มีเด็กแอบส่องข้างในนะคะ ดูนะคะ อ่ะไปลูกไป พร้อมไหมให้ทาย พร้อมไหม พร้อมไหมให้ทาย ค่ะทุกคนตอนนี้ถึงเมกะบางนาแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะมาเล่นตรงนี้นะคะ ตรงน้ำพุ ตรงน้ำพุตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะมาเล่นตรงนี้ก่อนนะคะ แม่เขาก็จะมาทนร้อนทนแดดทนฝนไปกับลูกเขานะคะ นี่นะคะ คุณนายเน่เขาก็จะมาเล่นรอป๊าป๊าเขาก็ไปจองคิวก่อนนะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าโทรมานะคะ ทุกคนค่ะแน่ อย่าฉีดตาน้องลูกฉีดพุงได้ ฉีดพุงได้ <laughs> ฉีดพุงได้ เดี๋ยวไม่เล่นค่ะ เอาไปแล้วไปเล่นกับพี่แล้ว หนูเอาถังคิตตี้ไหม หนูต้อง เอาถังคิตตี้ไหมมามาเติมน้ำให้ เอาถังคิตตี้ไหมจะได้เดินฉีดกับพวกพี่เขา เอาถังคิตตี้ไหมจะได้เดินฉีดกับพี่เขา โอเค สภาพ เอาฉีดกับพี่เลยฉีดกับพี่ อย่าฉีดใส่หน้าพี่อย่าฉีดใส่หน้าพี่ อย่าฉีดใส่หน้าน้องหนูฉีดใส่พุงหนูฉีดใส่พุง ไม่ฉีดใส่หน้านะฉีดใส่พุงนะ ไม่ฉีดใส่ม้าดิ ฉีดใส่ม้าไม่ได้สิม้าจะเปียก ไปฉีดใส่พี่ยังไงเล่นกับพี่ไป โอ้โห ฉีด ฉีดเลย ฉีดเลยลูก โอ้โห ไปเล่นเลยจางมาเล่นตรงน้ำพุดิจะได้เปียกลูก เออ เออเอาฉีดเลย เออ ฉีดใส่ต้นไม้ลูก ว้าว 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 ว้าวทุกคนดู สนุกสนานมากเด็ก เล่นเท่าไหร่ก็ได้ แรงมากโอ้โหโหดูน้ำพุ เป็นยังไงเปียกหมดยัง เปียกหมดยังลูก เปียกหมดแล้วเหรอ โอ้โห ไปยิง ไปยิงใส่เพื่อนน่ะยิงใส่พุงเพื่อนไป โอ้โห คิตตี้น้อยนะคะ บันเทิงมากเลย นี่นะคะเล่นฉีดกับพี่นะคะกับน้องนะคะ ตรงนี้นะคะสนุกสนานบันเทิงมาก ตรงนู้นเขาเล่นกันอยู่นะคะแต่เน่ยังเข้าไม่ได้เพราะคิวเน่ยังไม่ถึงนะคะต้องรอคิวเน่ก่อน น้องเน่ ตอนนี้คนน้อยอยู่นะคะตอนเย็นอ่ะคนจะเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูนี่เขาไปเล่นข้างในนะคะ ลูก ทำอะไรคะ
กำลังปรุงยา
กำลังปรุงยาเหรอทำไมมาปรุงยาตอนเนี้ย เราไม่เล่นเหรอสงกรานต์อุปกรณ์เยอะมาก แล้วเททำไมอ่ะ ไปวิ่งเล่นในน้ำอ่ะลูกไป ปรุงยาพิษให้ใครกิน ให้ตัวเองกินเอายาพิษไปว ยาพิษ <laughs> กำลังเดินไปหาป้านะคะเดี๋ยวป้าเขาจะไป จองคิวเล่นนะคะ จังไปหาป้าก่อน อยู่บนรถมีสองอัน พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังพี่เขาไม่ให้เอาไอ้ปืนฉีดน้ำไปหนูถอดไว้ไหม ถอดไว้ก่อนปืนฉีดน้ำเดี๋ยวไปเล่นตรงนู้นปืนฉีดน้ำอ่ะ โอเคไหม หนักด้วย เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่
ในระหว่างนี้นะคะทางสระค่ะขอพักสระก่อนนะคะ เพื่อทำความสะอาดและ ตรวจสอบคุณภาพน้ำค่ะ ให้อยู่ในระดับมาตรฐานนะคะ เพื่อความสบายใจค่ะ และเพื่อความปลอดภัยของน้องๆที่จะเข้ามาเล่นในสวนน้ำของเราค่ะ
ไปนั่งตรงไหน นั่งตรงนี้รอเหรอ ลูกจะเล่นฝั่งไหนอ่ะ นั่งรออยู่ค่ะ บรรยากาศรอบรรยากาศก่อน รอเขาประกาศให้เข้าไปนะคะ ไงพร้อมไหมยัง พร้อมไหมยัง เตรียมลุยหรือยัง โอ้ชอบมาก เล่นรอบเดียวนะ โอเคไหม
ทำไมยังรอบเดียว
ก็ป๊าป๊าจองไม่ได้ป๊าจองได้รอบเดียว
อาจจะได้รอบเดียวลูก
สองรอบ
ได้รอบเดียวค่ะ
รอบเดียวรอบเดียว ต้องไปเล่นตรงนู้นรอ
เดี๋ยวรอบต่อไปป้าต้อง walk in ให้ถ้าจะเล่นอ่ะ
ไม่ฉัน walk in รอได้ไหมล่ะ
ได้
ออกไปเลย
ไม่ต้อง
ที่ 4นะคะบ่าย 3นะคะเน่อยู่ไหน พร้อมเล่นหรือยังทำท่าตกใจสิ เน่กับป๊าป๊านะคะ มาแล้วเตรียมลุยแล้วนะคะ น้องเนเน่กับป๊าป๊าคือกติกาการเข้าเล่นนะคะ แล้วก็รอบ แต่ละรอบค่ะ สแกนแล้วนะคะ ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังสแกนเข้าไปนะคะ
นั่งแล้ว
วิ่งเลย
และน้องๆทุกคนนะคะเข้าเล่นในสวนน้ำของเรานะคะเล่นด้วยความระมัดระวังค่ะคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรกเลยนะคะผู้ปกครองค่ะที่ส่งน้องลงสระน้ำนะคะกรุณาอยู่รอดูบุตรหลานของท่านบริเวณโซนน้ำระหว่างสองฝั่งนะคะอย่าใกล้ชิดเลยนะคะอย่าให้น้องได้รับอันตรายค่ะเด็กกับน้ำค่ะเป็นของคู่กันจริงๆค่ะแต่แฝงด้วยความอันตรายนะคะที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ
ไปเล่นปลาหมึกเลย
น้ำอาจจะไม่ลึกนะคะ น้องๆค่ะ อย่ากระโดดจากขอบบ่อลงไปนะคะเนื่องจากน้ำมีความสูงไม่มากค่ะไม่ใช่ได้รับการกระแทก
โอ้โห เนเน่เขาไปเล่นปลาหมึกแล้วนะคะ อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ เนเน่ไปเล่นปลาหมึกอยู่นะคะ จะไม่ได้ยินเสียงเน่นะคะ จะได้ยินเสียงแม่กับพี่ที่เขาพูดใหม่อยู่นะคะ ป๊าป๊ากำลังเอาเน่ขึ้นอยู่นะเขายังเล่นปลาหมึก คนเยอะมาก คนเยอะมากทุกคน อันนี้เดี๋ยวเขาจะให้ อันนี้เขาให้คนที่เล่นแบบลงทะเบียนออนไลน์เข้าไปเล่นก่อนนะคะ ประมาณ5 นาที10 นาทีนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวสักพักเขาจะให้คนที่ walk in นะคะ เข้าไป
ขอเวลาอีกสักครู่นะคะสำหรับลูกค้าค่ะที่มี QR code นะคะที่ลงทะเบียนออนไลน์มาล่วงหน้าทาง LINE Official ของเมกาบางนาค่ะ ลูกค้าสามารถนำ QR code ค่ะมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ณจุดลงทะเบียนเพื่อยืนยันสิทธิ์ของท่านในเวลานี้เลยค่ะ และเราขออนุญาตตัดสิทธิ์ของท่านนะคะในเวลา 13:50 น.ค่ะ เพื่อให้ลูกค้า walk in นะคะที่มีสำรองคิวค่ะ ได้รับสิทธิ์นั้นนะคะ เพื่อให้น้องๆค่ะ ได้เล่นในสวนน้ำนะคะจนกว่าจะเป็นความจุของสระน้ำที่กำหนดไว้ค่ะ
จะถ่ายยังไงอะ ป้าถ่าย นี่เขาจะไปเล่นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะไปเล่นฝั่งสไลเดอร์เหรอ
ขอบคุณค่ะ อีกสักครู่ค่ะจะมีเจ้าหน้าที่ค่ะของทางบริหารเรื่องนะคะที่เข้าแบบนี้แล้วค่ะ เพื่อค่ะที่มีการตัว
ไปแล้วไอ้ตัวเล็ก เล่นได้ทั้งวันนะบอกก่อนเลย เล่นไม่มีเบื่อค่ะรุ่นนี้ ไปต่อคิวกันละ ตัวเล็กนะคะตัวเล็กเขาจะให้ขึ้นไหม สีน้ำเงินน่าจะได้ขึ้นอยู่ คนเยอะมากค่ะ walk in ก็เยอะนะคะ ต้องลงทะเบียนก่อนล่วงหน้าหลายวันเลยค่ะ สนุกเลย สนุกเลยนะคะ
เพื่อประหยัดนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ
สนุกเลย สนุกพี่เน่เขาเลย จะให้เล่นอีกไหมจะไปต่อคิว นี่นะคะป้ากับลูกสาวเขาลูกสาวอยู่ไหนไม่รู้ ป้าเดินหาเน่อยู่นะ เน่อยู่ข้างหน้าหนู เด็กแสบ ใส่ชุดว่ายน้ำลงมาแล้วแสบสุดนี่ แสบสุดบอกแล้ว จ้า แสบสุดแสบสุด นี่นะทุกคนนี่ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะ เล่นทุกอย่างนะคะเล่นทุกอย่างที่พี่เขาให้เล่นนะคะ นี่นะคะตัวเล็กไอ้ ได้อยู่เพราะว่ามันสั้นแล้ว หนูถอดกางเกง สนุกไหมลูก นี่นะคะคนเยอะมาก คนเยอะมากตัวเล็ก น่าจะได้รอบถัดไปแหละ น่าจะได้รอบถัดไป
ไม่ใช่ไม่หนาวแล้วไงอยากเล่นไป
นี่นะคะ คนเยอะมากนะคะ หมดคิวเน่แล้วนะคะแต่ว่าเน่แบบมาต่อ walk in แล้ว คนเยอะมากนะคะ พี่เน่เขาลุยเต็มที่เลย พี่เน่สนุกมากเลยป๊าป๊าก็เดินตามนะคะป๊าป๊าเดินตามลูกสาวนะคะ ลูกสาวตัวน้อยว่ายตุ๊บป่องอยู่นะคะ ป๊าเดินตามเลยเด็กๆเยอะมากเลยค่ะ ต่อคิวเน่สามารถเล่นได้อีกครึ่งชั่วโมงนะคะ
ได้เลือกไปเลือกหาเลยค่ะ อีก 10 นาทีนะคะ
นี่นะคะ
สนุกสุดๆไปเลยค่ะ
อีก10 นาทีนะคะเน่ออกมาแม่รอคิวให้อยู่นะคะ ไปเล่นเร็วๆไปเล่นเร็วๆไปหนึ่งรอบแล้วค่ะ รอเล่นอีกรอบหนึ่งคือบ่าย 3ค่ะ ตอนนี้คือมีเด็กต้องเติมพลังก่อนนะคะ มีเด็กต้องเติมพลังก่อนป๊าป๊าเขาไปต่อคิวให้ลูกสาวอยู่เมื่อกี้แม่ไปนั่งต่อคิวให้ลูกสาวมาชั่วโมงหนึ่ง จะเป็นลมแล้วตะกอน
สำหรับลูกค้านะคะที่มี QR code ค่ะ จากการลงทะเบียนล่วงหน้านะคะการ
ตอนนี้แม่เล่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่แกะผมก่อน เพราะว่า ผม เปียเยอะแล้วก็เดี๋ยวต้องสระผมค่ะ นี่นะคะ เล่นน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนชุดให้นะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดให้นะคะ หันหน้าไปทางโน้น
อะไรกันเจ๊
เล่นน้ำเสร็จแล้วนะจ๊ะสงกรานต์ปีนี้เล่นแค่นี้พอค่ะ
สภาพหลังจากเล่นน้ำเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า น่าจะไม่ได้ยินเสียงแม่ เพราะว่าแบบเสียงมันดังมากอะป๊า
เออ
เออ เพราะว่าแบบเขาดูฟังเสียงแล้วไม่ต้องใส่หูฟัง
หมดแรงแล้วดูแขนดำปี้เลย
แขนดำเลยสงกรานต์ปีนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อน
เดี๋ยวไปพักก่อนนะลูก
ไปพักก่อน เดี๋ยวป๊าไปเอารองเท้าให้
ไปดูว่าอยากกินอะไรแล้วกันนะ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อวาน
ใช่ตอนนี้อยากกินอะไรร้อนๆอยู่
เอออยากกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อวาน
ก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานกินอะไรวะ
เตี๋ยวกัน เตี๋ยวเรือ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไป
เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายฝากอะไร
ฝาก
ฝากอะไร
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเนเน่ด้วยนะคะ
โอเคจ้า บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้า
โอเค ตอนนี้นะคะ กลับแล้วนะคะทุกคน สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ เจอกัน ปีหน้าค่ะ สงกรานต์ปีนี้พอแค่นี้พอค่ะ นี่นะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เนเน่ด้วยนะคะ